ถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวดิวขอเข้าไปติดต่อกับเคาน์เตอร์เขาก่อนนะครับผมว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปลูกผมกันนะครับซึ่งขั้นตอนการปลูกดิวอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเนื่องจากมันอาจจะลง YouTube ไม่ได้นะครับแต่เราพอปลูกเสร็จดิวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมระหว่างการผ่าตัดแล้วต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงนะครับผม
วันนี้ ยี่สิบแปด วันแล้วนะ หลังจากที่ปลูกมานะครับผมมันเป็นยังไงนะ อยากดูไหมแทนแทนแทน นี่เลยครับผม
ถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวดิวขอเข้าไปติดต่อกับเคาน์เตอร์เขาก่อนนะครับผมว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปลูกผมกันนะครับซึ่งขั้นตอนการปลูกดิวอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเนื่องจากมันอาจจะลง YouTube ไม่ได้นะครับแต่เราพอปลูกเสร็จดิวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมระหว่างการผ่าตัดแล้วต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงนะครับผม
ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับดิวขอเปิดโพยนะดิวจะได้รู้ตัวว่าดิวจะเล่าตั้งแต่ต้นจนจบยังไงนะครับผมเริ่มก่อนเลยว่าทำไมถึงอยากปลูกผมที่อยากปลูกผมเนี่ยดิวต้องบอกเลยว่าดิวเกิดมาเนี่ยเป็นคนหน้าผากกว้างตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมพอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยก็คือหัวเถิกแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากปลูกผมมาตลอดนะแต่ดิวก็ปรึกษาแพทย์ผิวหนังที่ดิวรักษาอยู่ตอนเด็กๆนะครับผมแพทย์ผิวหนังตอนนั้นก็ให้ดิวทานยานะครับฟินาสเตอไรด์นะมันก็ทำให้ผมเราเนี่ยชะลอการหลุดร่วงลงไปแล้วก็ happy กับมันแต่ถามว่ามันยังเถิกอยู่ไหมก็ยังมีความหน้าผากกว้างอยู่นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้อายุเนี่ยใกล้จะเลขสี่แล้วนะครับผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าตอนนี้ดิวใกล้สี่สิบแล้วสักประมาณปีสองปีที่แล้วรู้สึกว่ามันเว้าเข้าไปลึกมากทั้งๆที่ดิวก็ยังทานยาอยู่นะครับผมคือยาตัวนี้มันต้องทานต่อเนื่องนะทานกันแทบจะตลอดชีวิตเลยนะครับดิวรู้สึกว่าเราก็ยังกินยาอยู่นะแต่ทำไมเนี่ยปีสองปีมาเนี้ยมันเว้าเข้าไปลึกเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราทำ YouTube ด้วยนะครับผมพอเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราต้องถ่ายวิดีโอตัวเองต้อง vlog ตัวเองเนี่ยเซลฟี่ตัวเองเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของแนวไรผมของเราตลอดเวลานะครับผมทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจบอกตรงนะถ้าเกิดไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้ถ่ายคลิปตัวเองเนี่ยจะไม่รู้ตัวเลยว่าผมมันร่นลงไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าถ้าส่องกระจกทุกวันเนี่ยเราจะแทบไม่สังเกตแต่พอเราดูคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วการที่เราเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราจะมีคลิปวิดีโอเมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมพอเราย้อนกลับไปดูเรารู้เลยว่าเฮ้ยมันแบบมันไปเร็วมากเลยปีสองปีที่ผ่านมานะครับผมเลยมีความรู้สึกว่าต้องปลูกผมแล้วนะครับผมต้องปลูกผมแล้วแล้วประกอบกับช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยนะไปดู Miss Grand Thailand กับพี่อาร์ตี้นะครับผมก็เลยกะว่าโอเคไหนๆก็เข้ากรุงเทพแล้วเดี๋ยวไปทำที่กรุงเทพเลยทำระหว่างประกวด Miss Grand ไปเลยนะครับผมตอนแรกเอาอย่างนั้นเลยนะแต่พี่อาร์ตก็บอกว่า
แกมันต้องพักฟื้นไหมเดี๋ยวมันติดเชื้อหรือเปล่าแกอย่างงู้นอย่างนี้
ด้วยความที่นางเป็นห่วงเนาะนางก็บอกว่าอย่าเพิ่งทำเลยคือตอนแรกดิวกะจะทำระหว่างที่แบบเขากำลังประกวดกันอยู่เลยอ่ะเพราะว่ามันจะต้องมีการดูแลรักษา สิบสี่ วันหลังทำนะครับผมก็กะว่าเออประกวดกันไปเราก็ไปหาหมอไป สิบสี่ วันช่วงนั้นพอจบการประกวดจะได้กลับพิษณุโลกกลับบ้านได้เลยอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ด้วยความที่พี่อาร์ตี้บอกว่าอย่าเพิ่งทำเลยเราจะต้องทำคอนเทนต์กันเยอะแยะอะไรเต็มไปหมด
เดี๋ยวไปเชียงใหม่เดี๋ยวไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแกอย่าเพิ่งทำเลยรอให้จบก่อนดีไหม
ดิวก็เลยโอเคงั้นรอให้จบก่อนก็ได้นะครับผมวันที่สี่เมษายนนะดิวก็เลยเข้าไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิกนะครับผมพอเข้าไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิกนะครับผมก็จะมีการพูดคุยกันซักประวัติกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคุณหมอก็จะมีการวัดนะครับผมสัดส่วนหน้าของเรานะการปลูกผมเนี่ยที่คุณหมอบอกมานะครับผมมันจะเป็น golden ratio นะสัดส่วนทองคำก็คือ ตรงนี้นะครับเนี่ยสามส่วนตรงเนี้ยจะต้องเท่ากัน คุณหมอก็วัดจมูกก่อนได้เจ็ดเซน วัดจมูกลงมาที่คางก็ได้เจ็ดเซน คือสองส่วนเนี้ยเท่ากันแล้ว แต่พอวัดจากตรงเนี้ยขึ้นไปถึงหน้าผากได้สิบเซนนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดจะให้สวยก็คือต้องทำให้มันลงมาประมาณสักสามเซน มันจะได้เป็นเจ็ดเซน เจ็ดเซน เจ็ดเซน เท่าๆกันทั้งสามส่วนนึกออกไหมครับ คุณหมอก็ทำการวาดหน้าผากของดิวให้นะครับผม แล้วก็มีการวัดจำนวน graft นะครับผมว่าจะต้องใช้สักกี่ graft ก็สรุปได้ว่าประมาณ สองพันหกร้อยถึงสองพันเจ็ดร้อย graft นะครับผมหนึ่ง graft ก็คือหนึ่งกอผมหนึ่งกอผมเนี่ยจะมีผมได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสาม สี่ เส้นเลยนะครับผม ก็คือสรุปว่า สองพันหกร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย graft นะครับผมเป็นการประเมิน graft วันนั้น แล้วก็มีการประเมินราคามาให้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวราคาไว้พูดทีหลังนะครับผมว่าทำเสียเงินไปเท่าไหร่นะ หลังจากที่ได้ฟังประเมินแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราก็ดูรีวิวของคลินิกที่นี่มาอย่างดีแล้ว เราก็มั่นใจที่นี่แล้วก็อยากทำที่นี่นะครับผมดิวก็เลยบอกคุณหมอว่าโอเคครับงั้นเราตกลงทำเลยก็เลยจ่ายค่ามัดจำไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม และดิวก็ทำวันที่ สามสิบ เมษายน เพราะว่า Miss Grand Thailand เนี่ยเขาประกวด final วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนาะวันรุ่งขึ้นปลูกผมเลยจ้า ก็ book เอาไว้เลยวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับผมก็นั่นแหละครับที่หัวคลิปที่ไปก็คือวันที่ สามสิบ เมษายนนะไปถ่ายคลิป แต่พอถึงหน้างานก็ไม่กล้าถ่ายไงเพราะว่าแบบแอบกังวลแอบเครียดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์มาให้ดูกันจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับผมโอเคพอไปวันทำนะครับวันทำไปถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีการวัดความดันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เขาจะให้เราทานยาหนึ่งกำมือเลยนะจะเป็นยาอะไรดูจำไม่ได้แล้ว
จะมียาที่แบบว่าทำให้เลือดหยุดเร็วหยุดไหลเร็วนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมียาพวกแบบว่ากินเข้าไปแล้วจะทำให้ง่วง
คือการปลูกผมเนี่ยจะไม่ได้ใช้ยาสลบนะครับผมก็จะกินยาที่ทำให้เราง่วงให้เราแบบว่ารู้สึกอ่อนเพลียอย่างเงี้ยพอนอนลงไปที่เตียงนะแป๊บเดียวก็เผลอหลับไปเลยนะครับผมไม่รู้ตัวเลยทั้งสองรอบเลยนะเพราะว่าเขาจะมีการปลุกเราตื่นเนี่ยเพื่อมาทานข้าวกลางวันมีการพักกลางวันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กินยาเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็หลับยาวเลยนะจนถึงตื่นขึ้นมาเลยนะครับผมอ่าโอเคพอกินยาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเราไปสระผมฆ่าเชื้อนะครับแล้วคุณหมอก็จะเริ่มวาดพอดกราฟอะไรของเขาเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ไปสระผมนะหลังจากนั้นก็เข้าสู่ห้องผ่าตัดเลยนะครับผมก็มีการฉีดยาชาที่ด้านหลังนะแล้วก็มีการเก็บ graft นะครับผมเก็บดึงเอาผมออกทางข้างหลังเนี่ยเอาออกมาเทคนิคที่ดูทำเป็น FUE นะครับผมก็คือมีการดึงผมออกมาจากข้างหลังแบบกระจายกระจายนะแล้วก็เอาไปแช่น้ำยานะครับผมแล้วก็พักเอาไว้แล้วช่วงเที่ยงเนี่ยเขาก็จะให้เราตื่นขึ้นมาเพื่อทานอาหารกลางวันนะครับผมก็กินอาหารกลางวันอะไรเรียบร้อยทานยาอีกกำมือหนึ่งเนาะแล้วก็หลับต่อส่วนระหว่างที่หลับต่อคราวนี้เราจะเป็นการนอนหงายละรอบแรกนอนคว่ำเพื่อเก็บ graft รอบสองจะเป็นการเอาผมที่เก็บไปแล้วเนี่ยมาปลูกนะครับผมก็จะเป็นการนอนหงายก็จะมีการฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะบอกว่าฉีดยาชาเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่เจ็บที่สุดแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าฉีดยาชาไม่เห็นเจ็บเลยคือการปลูกผมเนี่ยไม่เจ็บเลยนะสำหรับดิวนะครับผมนั่นแหละครับไม่เจ็บเลยแต่สิ่งที่รู้สึกกังวลตลอดเลยสิบสี่วันแรกเนี่ยก็คือว่ากลัวว่าผมมันจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความระแวงของเราอะไรเงี้ยความเจ็บปวดเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่เรากลัวก็คือว่าอุ๊ยฉันต้องระมัดระวังรักษาผมที่เพิ่งปลูกมาใหม่ๆเนี่ยอย่างดีที่สุดเพราะสิบสี่วันแรกเนี่ยมันจะเป็นช่วงแบบ critical period นะครับต้องดูแลให้ดีนะช่วงนั้นนะ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับผมหลังจากพักเที่ยงแล้วเนี่ยก็ไปเอาผมที่เก็บไว้เนี่ยมาปลูกปั๊บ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 สองพันเจ็ดร้อย graft นะครับผมเสร็จปุ๊บก็เขาก็จะปลุกให้เรากลับบ้านนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยที่คลินิกเนี่ยไม่แนะนำให้ขับรถไปเอง แนะนำให้มีคนมารับ หรือถ้าไม่มีคนมารับคลินิกจะทำการเรียก Grab เรียกอะไรให้เรานะครับผมซึ่งดิวเนี่ยก็แอบดื้อไงเพราะว่าแยกจากพี่อาร์ตี้มาแล้วเนาะที่สวิสโซเทลนะครับผมดิวว่าขับรถไปคลินิกเลยแล้วเราต้องขับรถกลับเองนะจริงๆแล้วห้ามทำนะรู้เปล่าไม่ได้นะเพราะว่าเราทานยามามันยามันจะทำให้เรามึนๆง่วงๆเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเออไม่เป็นไรเราก็เออฝืนขับกลับนะครับผมซึ่งไม่ได้ฝืนหรอกเพราะว่าตอนขับกลับเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะมีสติรู้ตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขับกลับบ้านอย่างปลอดภัยพอถึงบ้านนะคุยกับพี่ชายเล่นกับหลานแป๊บเดียวนะขอตัวขึ้นไปนอนทันทีแล้วดิวก็หลับไปทั้งอย่างนั้นเลยไม่ได้อาบน้ำอะไรเลยนะครับผมไม่ได้อาบน้ำไม่ได้แปรงฟันอะไรเลยนะเพราะว่ามันเพลียจากฤทธิ์ยานะครับผมก็หลับไปเลยนะแล้วก็ตื่นเช้ามานะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูรูปตอนเช้านะครับผมอ่ารูปตอนเช้าขึ้นมาเลยนะครับมันก็จะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าเลือดมันไหลนะครับผมมันก็จะแบบดูแดงๆดูน่ากลัวเป็นสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ยนี่คือหลังจากทำเสร็จหนึ่งคืนนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ที่คลินิกก็จะนัดสระผมนะครับผมสระผมนะครับเราก็ไปสระผมกันพอสระผมเสร็จแล้วสะเก็ดมันก็หลุดออกไปพอสมควรนะเออนี่ก็จะเป็นรูปต่อมานะครับผมเป็นรูปที่ล้างสะเก็ดออกนะครับผมไปสระผมวันแรกอืมอันนี้วันวันที่หนึ่งพฤษภานะครับผม ต่อไปกระโดดไปที่วันที่สามพฤษภานะอ่านี่ครับก็จะเป็นรูปนี้เลยนะที่มันดูมันๆเนี่ยเพราะว่าคุณหมอเขาทายาให้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆ ointment อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบน้ำมันน้ำมันเหมือนเป็น เออนั่นแหละมันก็จะดูมันๆอย่างเงี้ยแล้วที่สังเกตเห็นเนี่ยมันจะเป็นเลือดก็คือหมายความว่ามันจะมีเลือดซึมมาเรื่อยๆนะครับผม สาม สี่ ห้า วันแรกเนี่ยทีนี้พอมันไปเจอน้ำมันอ่ะเลือดมันก็เลยไหลมากองกันที่หน้าผากอืมต่อไปวันที่สี่ครับเลือดน้อยลงเห็นไหมทุกคนยังทายาอยู่นะครับสังเกตดูว่าที่หนังศีรษะเนี่ยที่ปลูกไปใหม่เนี่ยจะเป็นแบบ ointment มันๆเนี่ยคุณหมอทาเอาไว้ทั่วเลยแล้วก็เลือดก็ดูน้อยลงเนาะต่อมาวันนี้เป็นวันที่ห้านะครับผมวันนี้ไม่ได้ทายานะครับผมสังเกตไหมครับว่ากราฟมันแดงหมายความว่าผิวหนังที่ปลูกไปเนี่ยมันจะแดงๆแดงๆเนี่ยคุณหมอที่เขาปลูกให้ดิวเนี่ยครับเขาก็ค่อนข้างที่จะกังวลเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันจะอักเสบหรือเปล่ามันจะอะไรหรือเปล่าคุณหมอเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะขอประเมินอาการของดิวเนี่ยวันต่อวันเลยหมายความว่าสิบสี่วันนี้ดิวต้องไปคลินิกทุกวันแล้วก็ไปสระผมทุกวันซึ่งที่เนี่ยบริการดีมากดิวจะบอกเลยนะว่าพอหลังจากปลูกเสร็จอะ สี่ห้า วันแรกเนี่ยเขาจะให้ยาฆ่าเชื้อผ่านทางเส้นเลือดนะครับเหมือนดริปวิตามินตามคลินิกความงามเลยแต่เนี่ยจะเป็นยาฆ่าเชื้อเนาะ สี่ห้า วันแรกนะครับแล้วก็ทุกวันเว้นวันเนี่ยก็จะมีการฉายแสงนะครับ Healight ทู นะมันจะเป็นแสงที่ช่วยแบบว่าบำรุงรากผมกระตุ้นการงอกของเส้นผมอะไรเงี้ยก็ฉายแสงกันวันเว้นวันเลยนะครับผมแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อกัน สี่ห้า วันแรกนะแล้วก็ทุกๆวันเนี่ยจะต้องไปสระผมซึ่งพนักงานจะสระผมให้เรานะครับผมการสระผมผมที่ปลูกใหม่เนี่ยมันค่อนข้างยากนะขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดละกันแต่ว่ามันจะไปโดนผมที่ปลูกมาใหม่ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะผมมันยังบอบบางแล้วมันก็รากผมเนี่ยยังไม่ติดกับหนังศีรษะเราดีนะครับมันต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากก็ถือว่าดีที่คุณหมอนัดดูอาการวันต่อวันนะทำให้เราได้ สิทธิ์ในการสระผมที่คลินิกเนี่ยฟรีทุกวันเลยนะครับผม สิบสี่ วันนะน้ำยาที่เขาใช้สระเนี่ยก็จะเป็นแชมพูฆ่าเชื้อนะครับผมก็คือสระผมฉายแสงให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ สี่ห้า วันแรกนะแล้วหลังจากนั้นนะจนถึงวันที่ สิบสี่เนี่ยก็คือไปสระผมที่นั่นทุกวันเลยนะครับผมต่อไปเป็นวันที่หกครับวันที่หกก็ยังทายาฆ่าเชื้ออยู่เห็นไหมครับเนี่ยยามันก็จะขาวๆอย่างเงี้ยเนาะสังเกตว่าเลือดมันเริ่มน้อยลงแล้วนะเริ่มมีเลือดน้อยลงแล้วนะครับผมอ่าวันที่เจ็ดครับผมดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับก็ยังทายาอยู่นะดูดีขึ้นเยอะเลยอ่าอันนี้วันที่แปดนะครับผมอันนี้คือหลังจากสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้ทายานะครับผมก็ให้ดูว่ายังไม่ได้ทายาเนี่ยมันเป็นยังไงสังเกตว่าเห็นไหมมันก็จะมีแดงๆเป็นจุดๆแต่ว่าการแดงเนี่ยมันน้อยลงมากแล้วนะครับผมคุณหมอก็ยังทายาให้ดูอยู่นะจนครบสิบสี่วันเลยอันนี้เป็นวันที่เก้านะครับผมนี่เห็นไหมแดงน้อยลงเยอะมากๆเห็นป่ะจุดแดงๆเนี่ยหายไปแทบจะหมดแล้วนะครับผมคือบอกเลยว่าที่เนี่ยคุณหมอเขาใส่ใจมากนะพอเห็นว่าของดิวในกราฟมันแดงเนี่ยคุณหมอนัดวันต่อวันเลยนัดดูอาการวันต่อวันเลยนึกออกไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นที่อื่นนะเขาไม่ได้เรียกดูวันต่อวันไม่ได้มาให้สระผมทุกวันอย่างเงี้ยเรากลับไปดูแลตัวเองอย่างเงี้ยผมเรามันอาจจะไม่ติดก็ได้นึกออกไหมด้วยความที่แบบมันแดงอย่างนั้นนะครับมันอาจจะเป็นแบบติดช่องติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออมันอาจจะไม่ติดดีก็ได้อันนี้คือคุณหมอดูแลจัดการทายาสระผมให้ทุกวันเลยนะครับผมดูปลื้มมากเลยคิดไม่ผิดที่เลือกทำที่นี่นะครับอ่าวันที่เก้าเหมือนกันนะดิวให้ดูด้านหลังบ้างผมด้านหลังที่โดนเอาออกไปเนี่ยคือคุณหมอเขาจะใช้เทคนิคการเก็บผมทีละกราฟทีละกราฟด้านหลังกระจายกระจายกันให้ทั่วนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่แหว่งเป็นกระจุกกระจุกไปนะมันก็จะได้แบบหายไปเท่าๆกันเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับผมซึ่งคุณหมอก็จะเลือกผมจากด้านหลังเนี่ยซึ่งเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดบนหนังศีรษะของเรานะครับผมเป็นส่วนที่จะไม่โดนผลกระทบจากฮอร์โมน ดี เอช ที นะก็เป็นการเลือกเส้นผมที่แข็งแรงมากๆเนี่ยเอามาปลูกให้เรานะครับผมต่อไปครับต่อไปต่อไปอันนี้เป็นวันที่สิบครับนี่เห็นไหมว่าความแดงของหนังศีรษะเนี่ยหายลงแทบจะแบบประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะจะเหลือเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับผมที่ยังจะเป็นจ้ำแดงๆดำๆอยู่นะแต่รวมๆแล้วคือแบบดูดีขึ้นมากเลยนะครับผมเพราะคุณหมอทายาให้ทุกวันสระผมให้ทุกวันต่อไปวันที่สิบเอ็ดครับผมคราวนี้ก็ยังทายาอยู่เห็นปะแต่ว่าไม่ได้ทาเยอะและทาเป็นแค่บางจุดสังเกตว่ามันจะมันๆเป็นบางส่วนนะครับผมเช่นส่วนด้านหน้าอย่างเงี้ยด้านหน้าแบบผมแถวหน้าๆอย่างเงี้ยนะครับส่วนที่อื่นก็คือไม่ได้ทายาแล้วต่อไปอันนี้นะครับเป็นวันที่สิบสองเห็นไหมว่ามันหายแดงแล้วนะครับผมแล้วก็วันที่สิบสามนะครับผมต่อไปนะรูปวันที่สิบสี่อันนี้เป็นรูปหลังจากที่เราถอดสะเก็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือวันที่สิบสี่เนี่ยคุณหมอเขาจะนัดเราไปล้างแผลนะครับผมแล้วก็แกะสะเก็ดออกให้หมดนะครับผมก็คือวิธีการก็คือจะใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยชโลมเข้าไปให้สะเก็ดมันยุ่ยนะครับให้มันแบบอ่อนตัวลงแล้วก็ใช้แบบเครื่องมือของเขาเนี่ยค่อยๆขัดถูๆๆออกให้สะเก็ดมันหลุดออกหมดให้หนังศีรษะของเราสะอาดนะครับผมและดิวก็กลับบ้านที่พิษณุโลกเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นผมของดิววันที่สิบห้านะวันที่สิบห้านี่เราสระผมเองได้แล้วเราไม่ต้องใช้แชมพูฆ่าเชื้อแล้วดิวก็ซื้อแชมพูของที่คลินิกมานะครับผมเป็นแชมพูแบบสำหรับดูแลผมหลังปลูกผมทันทีเลยนะครับก็คือเอามาสระก็คืออ่อนโยนมากนะอันนี้ดูแลผมได้ด้วยตัวเองแล้วอันนี้วันที่สิบหกนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆอันนี้วันที่ยี่สิบ อันนี้วันที่ยี่สิบสามสังเกตว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยผมมันจะเริ่มมีหลุดๆออกไปบ้างนะครับผม แล้วก็อันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับผม ยี่สิบหก นะครับ นี่นะครับ สังเกตว่ามันจะมีผมหลุดออกไปบ้างนะครับผม ดิวจะบอกว่าคุณหมอบอกดิวแล้วนะครับผมว่าหลังจาก สอง สัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยผมมันจะเริ่มผลัดออกนะ มันจะเป็นช่วง shock loss นะครับผม ซึ่งประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ปลูกผมใหม่เนี่ยจะต้องเจอทุกคนก็คือผมมันจะร่วงค่อยๆร่วงร่วงร่วงจนแทบจะหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งมันไม่ใช่อาการผิดปกติอะไรนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยสักประมาณเดือนที่สองที่สามอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆงอกขึ้นมาใหม่นะครับจากเส้นเล็กๆแล้วค่อยเป็นเส้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนแน่นเต็มนะกว่าจะแน่นเต็มก็คือเป็นปีนะครับผมแต่ว่าสัก สี่ถึงหก เดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นผมเริ่มขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าของดิวอ่ะพอสัปดาห์ที่สามอะผมดิวก็ยังไม่หลุดนะจนตอนนี้ใกล้ๆจะครบหนึ่งเดือนนะดิวรู้สึกว่าผมเริ่มหลุดออกไปประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับผมมีการร่วงออกไปบ้างประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดิวว่าน้อยนะดิวก็แอบหวังว่ามันจะไม่ออกไปจนหมดนะครับผมเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่ามันจะมีคนอยู่กลุ่มน้อยๆนะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ไม่ค่อยจะ shock loss ก็หมายความว่าผมเขาอาจจะหลุดไปนิดเดียวแล้วก็สามารถยาวต่อได้ต่อไปเลยแปลว่าพอเข้าเดือนที่สองที่สามที่สี่เนี่ยผมมันก็จะแน่นหนากว่าคนที่เขา shock loss หลุดออกไปก่อนเนาะเพราะว่าพอผมมันหลุดออกไปก่อนน่ะมันต้องเริ่ม cycle ในการเจริญเติบโตใหม่แต่ถ้าเกิดสมมติคนที่เขาไม่ shock loss อะที่เราปลูกเข้าไปแล้วอะมันก็งอกต่อแล้วมันก็ยาวต่อใหญ่ต่อได้เลยอย่างเงี้ยนะครับผมของดิวตอนนี้ใกล้ครบหนึ่งเดือนแล้วนะหลุดออกไปประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแอบหวังในใจว่าขอให้หลุดไปแค่นี้พอนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยขอให้อยู่ต่อไปเลยนะครับผมผมจะได้เป๊ะๆปังๆอ้าวเรามาพูดกันเรื่องราคาบ้างนะครับผมของดิวเนี่ยทำไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย กราฟนะครับผมราคาที่ดิวจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทราคาจริงๆที่ประเมินออกมาเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับแต่ว่าดิวขอเป็นเคสรีวิวเคสรีวิวหมายความว่ายินยอมให้คลินิกเขาเก็บภาพเก็บคลิปของเราเพื่อเอาไปใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยได้นะครับผมก็คือได้ส่วนลด ห้าหมื่น บาทของเมื่อเดือนเมษายนนะครับผมแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยโปรโมชั่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแล้วก็อันนี้เป็นการจ่ายเงินทำเองนะครับไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะส่วนที่ดิวมานั่งอัดคลิปอันนี้ก็คืออยากทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเออการปลูกผมเนี่ยมันทำยังไงอะไรยังไงเสียเงินเท่าไหร่อะไรยังไงขั้นตอนเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้ไม่ได้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรจากคลินิกเลยนะครับผมก็คือจ่ายไปเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเป็นเคสรีวิวได้รับส่วนลด ห้าหมื่น บาทก็เหลือเนี่ยแหละครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ถามว่าทำไมถึงเลือกที่นี่เพราะว่าดูรีวิวมาหลายที่นะครับผมหลายคลินิกเลยนะครับผมแล้วก็ที่เนี่ยเขาปลูกแล้วอะเดือนที่สี่อะก็คือแบบแค่สี่เดือนหกเดือนอะผมของคนที่เนี่ยที่เป็นเคสรีวิวอะก็คือขึ้นแน่นแบบดกหนาแล้วนะครับผมอะไรเงี้ยดิวก็เลยรู้สึกว่าเออดิวอยากทำที่นี่ดีกว่าเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เคสเขาเยอะนะครับผมเขาเปิดมาห้าปีเนี่ยมีประมาณ สี่พัน ห้าพัน เคสแล้วนะครับก็คือค่อนข้างแบบมั่นใจว่าเออถ้าเกิดว่าเปิดมา สี่ห้า ปีแล้วมี สี่ห้าพัน เคสเนี่ยแสดงว่าคุณหมอน่าจะได้ทำบ่อยมากๆแล้วพอได้ทำบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะมี skill ความเชี่ยวชาญเนาะก็เลยไว้ใจที่นี่นะครับ
ถามว่ามีคลินิกอื่นอะที่ราคาถูกกว่า หนึ่งแสน บาทอะเยอะมากเลยนะประมาณแบบ เจ็ดแปดหมื่น เก้าหมื่นอย่างเงี้ยหรือแบบ สี่ห้าหมื่นก็มีอะไรเงี้ยแต่เราเลือกที่จะทำที่นี่เพราะอะไรเพราะว่า
ทุกคนการปลูกผมแบบ เอฟ ยู อี เนี่ยหรือว่าแบบทุกอย่างอะผมข้างหลังที่เราย้ายมาปลูกอะเวลาเราดึงออกมาแล้วเนี่ยมันออกแล้วออกเลยนะครับมันออกแล้วเนี่ยข้างหลังมันจะไม่งอกอีกแล้วนะแปลว่าเราจะสูญเสียผมด้านหลังไปเลยนะครับแบบถาวรถ้าเกิดสมมุติว่าปลูกแล้วไม่ติด เอาไปปลูกแล้วไม่ติดปลูกแล้วไม่ขึ้น มันน่าเสียใจมากเลยทุกคนนึกออกปะเราก็เลยอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเนาะเราก็เลยเออมาที่นี่ดีกว่า range ราคาประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงเกินไปนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนึกออกปะเป็น range ราคาที่แบบโอเค ค่อนข้างมั่นใจว่าแบบคุณหมอน่าจะมี skill ที่ดีอะไรที่ดีอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยเลือกทำที่นี่ แล้วก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเราต้องดูกันต่อไปนะว่าที่ สาม เดือนที่ สี่ หรือเดือนที่ หก อย่างเงี้ยมันจะขึ้นแค่ไหนนะครับผมการปลูกผมนะเขาให้ดู final result เนี่ยหนึ่งปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าสัก สี่ถึงหก เดือนเนี่ยก็เริ่มจะแบบดูคร่าวๆได้แล้วนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวดิวจะทำคลิปไปเรื่อยๆๆๆนะครับอัปเดตนะว่าผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ้าวทุกคนน่าจะอยากสงสัยว่าดิวทำที่ไหนดิวทำที่คลินิกเกษา Total Hair Solution ครับแถวพัฒนาการนะครับผมก็คือแบบคลินิกเขาใหญ่โตมากนะแล้วก็แบบดูดีเข้าไปปุ๊บไปปรึกษาเนี่ยรู้สึกแบบมีความมั่นใจเลยอะว่าเออที่เนี่ยเราฝากชีวิตเอาไว้ได้ เราฝากแบบเส้นผมของเราเอาไว้ได้แน่นอนนะครับที่ปลูกกับคุณหมอวิวนะครับคุณหมอวิวน่ารักแล้วก็ใจดีมากนะแล้วก็เนี่ย
เรียกดิวเข้าไป follow up ทุกวันให้ดิวสระผมฟรีให้ดิวทำนู่นฟรีทุกวันจนแบบครบ สิบสี่ วันนะครับผม
จนตอนนี้ก็คือแบบเออดีเลยอะครับดิวก็เลยมีความรู้สึกว่าผมดิวก็แน่นดีนะครับผมดิวชอบนะแต่เดี๋ยวต้องรอดูต่อนะว่ามันจะรอดและเจริญเติบโตได้ถึงแค่ไหนแค่ไหนนะครับผมเอาละพูดมาเยอะพูดมายาวแล้วนะครับผมดิวว่าดิวต้องปิดคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดิวจะมาทำคลิปเรื่องการปลูกผมเนี่ยเป็นซีรีส์นะครับเดี๋ยวจะสร้างเป็นซีรีส์เลยนะหลายๆตอนนะให้ทุกคนมาดูกันนะครับผมว่าหลังจากนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวดิวก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผมจนถึง Final Result เลยนะว่าสุดท้ายแล้วผมเราขึ้นได้อย่างดีประสบความสำเร็จดีไหมนะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวจะแอบให้ดูเล็กน้อยนะครับว่าวันนี้ ยี่สิบแปด วันแล้วนะหลังจากที่ปลูกมานะครับผมมันเป็นยังไงนะอยากดูไหมแทนแทนแทนนี่เลยครับผมมันหลุดไปประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะมันก็ยังเหลืออยู่นะครับผมดิวก็ภาวนาให้มันอยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ยาวต่อไปเรื่อยๆนะครับผมไม่อยากให้มันแบบหลุดออกไปหมดเลยอะแต่จริงๆแล้ว shock loss อะมันหลุดออกไปเกือบหมดเลยนะสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับผมมันจะหลุดไปเกือบหมดเลยก็คือกลับไปเป็นหัวล้านเหม่งๆเหมือนเดิมเลยแล้วค่อยๆขึ้นใหม่เราก็หวังว่าให้มันเหลืออยู่สักแบบ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะแล้วค่อยให้ผมที่มันร่วงไปเนี่ยขึ้นมาใหม่นะครับส่วนที่มันอยู่อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้มันหลุดเพิ่มแล้ว <laughs> ก็มาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง dewchatchai Channel ด้วยนะครับผมดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ดิวขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายน่าตลกไหมอะเหมือนตัวกระปะเลยอะ